สวัสดีครับ ผมรันครับ วันนี้รีวิวส่งงานครับผม ลูกค้าส่งปืนมา custom HPA นะครับ ภายนอกจะเป็น body จี แอนด์ จี Polymer นะครับผมรางหน้า เอส แอล อาร์ สิบ นิ้วนะครับ ท่อนอกคาร์บอน พานท้ายคาร์บอนนะครับ ทิปมอเตอร์ จี แอนด์ จี นะครับ คันรั้ง ซี เอ็น ซี ดอกท้าย ซี เอ็น ซี อ่า แล้วก็มีสลัก body ซี เอ็น ซี ครับ ปรับโหมดแต่งนะครับผม ไกแม็ก ภายในก็จะเป็น engine ของ Redline เรือน hop แม็กท่อรีดโปรมิเทียสยาง hop โปรมิเทียสนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองยิงดู กลุ่มกระสุนนะครับ ที่ระยะ ประมาณ สามสิบห้า เมตรนะครับผม กับเป้าเป็นกระป๋องนะครับ โอเคนะครับผม สนใจปรับแต่งปืน custom ปืนสอบถามได้ครับ ขอบคุณมากครับ